สวัสดีค่ะ สวัสดีที่ประเทศอินเดียค่ะ พบกันเช่นเคยกับสถานีอินเดียนะคะ เมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้ได้พาไปดูบรรยากาศตอนเย็นๆในเมืองราชมันดีนะคะ เมื่อวานเป็นในเมืองนะ เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศมาดู บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ ตามชนบทเนาะ มาดูว่า สภาพอากาศแถบนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะแตกต่างจากในเมืองไหมนะคะ แต่นี่ว่า ความแตกต่าง ตามชนบทนะคะ แล้วก็กับในเมืองเนาะ นี่ว่าจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ เดี๋ยวตามนี้ไปเลยดีกว่านะคะ ชนบทแถบนี้นะคะ เป็นชนบทแถบที่ตั้งของโรงงานนี้นะ เขาเรียกว่า เยรัสรอมนะคะ เยรัสรอมนะ มาเปิดวาร์ปด้วย อันนี้ก่อนเลยนะคะ น้องงัวกับน้องควายนะคะ เพื่อนบอกว่า เอ๊ะ คลิปของนี้นะ มีแต่น้องงัวกับน้องควายจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ถ้าตามชนบท คือนี่ชอบนะคะ เพราะว่าบ้านนี้ไม่มีนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบ้านของน้องงัวเขานะคะ อันนี้อินเดียสไตล์เขาจะทำบ้านน้องงัวแบบนี้นะ บรรยากาศสุดยอด
นอนไม่เกรงใจใครเลย
ข้างหน้านี้นะคะ ข้างหน้านี้จะเป็นโรงงานอิฐบล็อกนะคะ นี่โรงงานอิฐบล็อกเขาจะอยู่แบบนี้นะคะ อิฐบล็อกทำบ้านนะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็น คล้ายๆกับสวนเนาะ สวนแล้วก็เขาเก็บอันเนี้ยฟักแฟงเนี่ยมาขายหน้าร้านเห็นไหม แต่เขามีสวนอยู่ข้างในนะคะ ถามเด็กว่าเนี่ยเขามีฟาร์มฟักแฟงเนี่ยอยู่ข้างในนะคะ ราคานะคะ ราคาจะต่างกันมากเลยกับในตลาดนะ ในตลาดฟักแฟงลูกละ 200 รูปีนะคะ แต่เรามาถามที่นี่นะคะ ที่นี่เลือกได้ทุกลูกทุกไซส์นะคะ ลูกละ 100 รูปีเท่านั้นนะคะ
Baby big size I need baby เนี่ย
Baby
เออ
eating.
No.
I
ก็อะ one piece how much นี่
Normally your size one or two piece.
อ๋อ Size first อ่ะ
Yes, sir.
อันนี้ one
This one.
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  อ๋ออันนี้ดีกว่าเนี่ย one นะ
Cut cut
อ่ะอันนี้ one
และแล้วนี่ก็หันมาเจอสิ่งที่นีต้องการมานานนะคะเพราะว่าต้นหลัง
อันนี้ big size นี่ one
หอพักของนีนี้ไม่เป็น ลูกสักทีนะคะ
one more one more
อยากได้ ลูกขนุนอ่อนนะคะ ลูกขนุนอ่อนเอาไป ทำซุปนะคะ เพื่อนเขาทำซุปอร่อยนะคะ นี่เลยตัดสินใจซื้อไป3ลูก
ธรรมชาติสุดๆ ว้าว นี่ว่า นี่คิดผิดนะ ที่นี่มองว่า อินเดียมี น่ะสายน้ำที่ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะ นี่คิดผิดเลย เดี๋ยวทุกคนมาดูนี่นะคะ สุดยอด เป็นน้ำ ลำห้วยนะคะ นี่ลำห้วย ของชาวอินเดียนะ นี่ น้ำใสมาก จริงๆ คือน้ำใสมาก ตั้งแต่นี่มาอยู่อินเดีย 6 ปี 7 ปีนี้นะคะ ตรงเนี้ยคือน้ำใสที่สุดแล้วนี่ไม่คิดด้วยว่าจะมีจริงๆเนาะ สุดยอด เขามีหน้าร้านด้วยนะ Same same โอเค
นั่งรถมาเจอร้านขายผักริมทางนะคะ เหลือบมาเห็นมันสำปะหลังนะคะ นี่ก็อยากได้เนาะแล้วก็มาถามราคานะคะ ราคานี้จะถูกกว่าตลาดในเมืองประมาณ5 รูปีนะคะ5 รูปีบางผักบางอย่างเนี่ยก็ราคาจะเท่ากับในเมืองนะคะ เพราะว่าเป็นผักที่เขารับมาจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนะคะ
This one how much kg?
అవి ఎంత కేజీ డబ్బులు
ฮะ
80 madam, 80.
80เหรอ
ఇంకోటి ఉంది, ఏర్లు ఉన్నాయి బాగా తీయండి.
เออเออเออ
అయ్యేది ఎంత?
Three piece นะอ่ะอันนี้ looking อันนี้เออ Three piece โอเคได้อยู่ได้อยู่
ఎంత కట్ట?
ร้านผักตรงนี้นะคะ นอกจากเขาจะรับผักมาจากตลาดแล้วเนาะเขายังปลูกเองด้วยนะคะ เหมือนหัวมันนี่เขาปลูกเองนะ แล้วก็พวกมะละกออะไรอย่างเงี้ยที่ถามดูนะคะเนี่ยเจ้าของเขาบอกว่าเนี่ยมันมีสวนอยู่ข้างในหน้าร้านเขาไปฝั่งนี้นะคะนี่เขาขายกิโลละ40
คะ 2 kg อันนี้ kg
รูปีนะคะ อันมะละกออันนี้นะ
40 madam, weight.
อนาคตต่อไปก็จะมีข้าวโพดหวานขายด้วยนะคะ แถบนี้เนาะนี่บรรยากาศดีมากเลย นี่เดินเข้าไปไม่ถึงนะ ข้างในนี้มันเป็นดอกกระหล่ำนะคะ นี่ก็ปลูกดอกกระหล่ำแล้วก็พวกข้าวโพดพวกนี้นะเนี่ยข้างในนี้แหละเนี่ย
Direct soil water.
อืม Hello, how are you? สบายดีไหม <laughs> อย่าดุดนะเว้ย เฮ้ย มันไฟจริงเหรอ Hello, how are you? ไปไปไป bye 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 bye
ตอนนี้นะคะเด็กอินเดียบอกว่าแถบนี้นะ เข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการนะคะ คือตอนนี้ เวลาท้องถิ่นของอินเดียก็ประมาณบ่าย3โมงบ่าย4โมงนะคะ แต่ดูลักษณะแดดนะยังเปรี้ยงอยู่เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นี่ก็ต้องขอตัวกลับก่อนนะคะ พอดีออกมา ข้างนอกเนาะแล้วก็มาซื้อผักอะไรนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ มาเก็บ ภาพมาเก็บวิดีโอ เพื่อถ่ายทอดให้ผู้ชมทุกท่าน ได้ชมบรรยากาศ ตอนเย็นๆนะคะของชนบทของอินเดียเนาะ มันจะสลับกันนะคะพวกท้องทุ่ง แล้วก็มาอีกนิดหน่อยก็จะเป็นพวกตลาดอะไรเล็กๆแบบนี้นะคะ คนก็ไม่ได้พลุกพล่านอะไรมากมายนะคะ รถก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายสักเท่าไหร่ ก็ไม่เหมือนกับในเมืองนะคะ ไม่เหมือนกับในเมืองแถบนี้จะเป็นชนบทที่เงียบๆเรียบง่ายนะคะ วันนี้นี่ก็ต้องขอตัวกลับก่อนนะคะ ฝากสถานีอินเดียด้วยค่ะ ผิดพลาดประการใดนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ